เวลาไลฟ์ใจหล่นเพราะคนดูน้อยให้ทำแบบนี้ค่ะ รักษาใจก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคนที่ดูอยู่ก็คือคนที่รักเราแล้วก็อยากจะฟังเรื่องราวของเราจริงๆค่ะ นั่นคือลูกค้าตัวจริงต้องให้ขอบคุณนะคะ แต่ว่าคุณรู้ไหมคะว่าบางทีนะคะเขาดูอยู่นอกช่องค่ะยังไม่ได้เข้ามานะคะ และมันไม่มีการแจ้งเตือนเราด้วยสิเราไม่รู้ต่างหากค่ะ ให้เรานะคะจินตนาการว่าเรากำลังคุยกับคนสำคัญอยู่ค่ะ นั่นแหละค่ะคุณจะทำให้คุณมีพลังงานและ energy ที่สามารถส่งต่อนะคะคอนเทนต์เนื้อหาดีๆได้อย่างเต็มที่ค่ะ แต่ถ้าคุณใจหล่นและไม่รักษาใจนะคะ ไม่รู้จักการตีความหรือมโนจิตนะคะทำให้เราเนี่ยมี energy ที่สูงอะค่ะ มันจะทำให้คนเนี่ยเลื่อนปัดผ่านเราได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเขาจะดูพลังงานที่เราส่งไปในสายตาคำพูด energy ท่าทางต่างๆนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะตัวเลขนะคะไม่สามารถทำอะไรคุณได้อีกต่อไป ถ้าคุณสามารถรักษาระดับพลังงานและก็หัวใจของคุณได้ค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ กดไลฟ์ทันทีค่ะ และไม่ต้องสนใจนะคะว่าจะมีคนดูกี่คนค่ะขอให้เขาเป็นคนจริงที่ใช่สำหรับคุณค่ะ วันนี้นะคะคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะ ครูดาด้าสอนสร้างตัวตนให้คุณขายดีค่ะ